สวัสดีค่ะ เมย์สะใภ้อีสานจ้ะ ตอนนี้เมย์ก็อยู่ในเฮ้าเนาะจ้ะ แต่ว่าเมย์บ่ได้พามาอั่นเฮ็ดงานเด้จ้ะ มื้อนี้เมย์อั่นสินำอั่นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เมย์เฮ็ดใช้อยู่ในเกาหลีเนาะจ้ะ มาแนะนำพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ สำหรับผู้ที่แบบ รำคาญแล้วก็ มีแบบบ้านที่มีแบบแมลงวันหลายจั่งซี้นะจ้ะ เพราะว่าช่วงฤดูร้อนนี่เนาะ แมงวันก็สิเริ่มออกมาก่อกวนแล้วก็เฮ็ดไอ้สร้างความรำคาญให้เราเนาะจ้ะ บ่ว่าเราสิเฮ็ดอิหยังก็ตาม ไปไสย่างมาไสก็สิพ้อแต่แมงวัน แฮ่งว่าอยู่นี่ก็คือกันจ้ะ แม่เฮ็ดอิหยังก็ตามได้กลิ่นอิหยังหรือเปิดประตูห้องเข้าไปจั่งซี้แมงวันก็สินำเข้าไปในห้องหลายคักจ้ะ เมย์ก็ คิด หาวิธีที่สิไอ้กำจัดแมงวันมาตั้งหลายวิธีแล้วเมย์ก็มาเจอวิธีนี้จ้ะ ได้ผลอีหลีเมย์ก็เลยอยากมาแชร์แล้วก็มาแนะนำพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ อยากให้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งคือจั่งกันกับเมย์เฮ็ดเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้ะว่า เราสิเฮ็ด แบบใดแมงวันมันจั่งค่อยสิบ่มาสร้างความรำคาญให้เราไปกันเลยจ้ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเนาะจ้ะก็สิมีชามจ้ะ แล้วก็แก้ว แก้วกาแฟจ้ะไว้ถ้าตวง น้ำเปล่าสะอาดเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำส้มสายชู ผู้ใดอยู่ต่างประเทศอาจสิใช้น้ำส้มแอปเปิลก็ได้จ้ะเนี่ยน่ะ อัตราส่วนเนี่ยเท่ากันเลยจ้ะน้ำกับน้ำส้ม เดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกเนาะจ้ะเราก็สิใส่น้ำลงไปจ้ะแก้วหนึ่ง ตวงเลยจ้ะ จ้ะน้ำแก้วหนึ่งเทลงไปเลย ขั้นตอนที่สองใส่น้ำส้มสายชูจ้ะ ใส่ซ้ำกันจ้ะ อัตราส่วนเท่ากันน้ำแก้วหนึ่งน้ำส้มสายชูก็ต้องแก้วหนึ่งกันจ้ะ ถ้าเราบ่อยากเฮ็ดหลายเราก็ลดอัตราส่วนลงตามที่เราต้องการจ้ะ จ้ะแค่นี้ เราก็ได้น้ำยาที่สามารถกำจัดแมลงวันได้แล้วจ้ะ วิธีใช้ก็ง่ายๆจ้ะบ่ยากเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำ แล้วก็ไปเช็ดตามไอ้หม้องที่เราต้องการบ่ให้แมงวันมันไปตอมแหมจ้ะ จั่งหน้าประตู หน้าประตูห้องน้ำ ห้องครัวหรือว่าโต๊ะกินข้าวจั่งซี้นะจ้ะ หรือว่าถ้าเราบ่อยากเช็ดเราก็ใช้เทใส่แก้วใส่ขวดก็ได้ไปตั้งไว้หม้องที่แมงวันมันมักไปตอมแหมจ้ะ เอาไปตั้งไว้แล้วก็ ถ้ามันเหลือจั่งซี้น้ำยามันเหลือเราเฮ็ดหลายผสมหลายจั่งซี้เราก็กรอกใส่ขวดไว้แล้วก็ เอาไปใส่ตู้เย็นหรือเราสิตั้งไว้อุณหภูมิห้องก็ได้จ้า ไว้ถ้าใช้ในคราวต่อไปเนาะจ้ะ มันก็สิประหยัด เราได้อีก สำหรับคลิปนี้เมย์ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มารับชมรับฟังไอ้ สาระดีๆเนาะจ้า เมย์ก็ขอไอ้ ลาไปก่อนเนาะจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ